อันนี้เราขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังตามหาลูกนะคะ ลูกเล่นซ่อนแอบอยู่ เดี๋ยวเราจะใช้วิดีโอส่องดูนะคะ ส่องไปแล้วเราก็จะเห็นลูก อยู่ตรงไหนเอ่ย ไปแล้วได้ยินเสียงแล้วนะคะ เราจะตามเสียงไปเลย อันนี้กังหันนะคะ กังหันสวยมากเลยค่ะ ลมพัดเย็นสบายสวยมาก เราไปตามหา ลูกกันเลยนะคะ ลูกเล่นซ่อนแอบอยู่ไหนเอ่ย ปกเก้า <coughs> เราเห็นแวบๆนะคะ เรากำลังเห็นแวบโอ้ยต้นนี้สวยมากเลยค่ะ โอ้สวยมากเลยค่ะ ให้ดูค่ะสวยมากเลย เวลาเขากระทบกับแสงแดดเนาะ ดูค่ะเดี๋ยวเรากำลังจะตามหาลูกแล้วนะคะ ว้าวสวยมาก สวยมากๆสวยมุตตะมิด อ้าว เราเห็นอยู่ตรงนี้แล้วนะคะเรากำลังจะไปนะคะ อยู่ตรงนี้หรือเปล่า ไม่มีจ๊ะเอ๋อ้าวหายไปไหนละ เมื่อกี้เห็นอยู่ตรงนี้งงเลยนะคะแล้วเราก็ไปดูวิวกังหันลมต่อ แล้วเราก็ จะลงไป หาลูกทางนี้กันเลย เห็นอยู่หัวเราะอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ไหนนะ จะเจอไหมเนี่ยวันเนี้ย เราจะเจอไหมเนี่ยวันเนี้ย เอ๊ะ ไปไหนนะ ไม่มีนะ หาก็ไม่เจอ ไปไหนเนี่ย ลงทุนมากเลยนะคะ มองไม่เห็นเลยนะคะว่าอยู่ไหน ขนาดเราใช้มือถือส่องเราก็ไม่หาไม่เจอนะคะ หาไม่เจอเลยค่ะได้ยินแต่เสียงหายใจนะคะ ฮัลโหลค่ะมีเด็กอยู่แถวนี้ไหมคะ โอ้พื้นเปียกมากเลยค่ะฝนตก แต่เห็นมันเป็นตูดอะไรสักอย่างนะคะ เออหรือว่าอยู่ทางนี้ฮะไปทางนี้ต่อดีกว่า ไปทางนี้ต่อกันดีไหม หรือว่าอยู่สระน้ำตรงนั้นนะ โอ้โอ้ no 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 อ่าเราใช้มือถือตามเสียงแล้วนะคะ เราจะเจอแล้วนะคะอ้าวเจอเอ๋นะคะเจอแล้วนะคะ